ง่ายกว่า เล่นแล้วเฮีย
ชั่วโมงนึงอะอัดไว้เลย อ่าไปได้ลองของเลย
มันเห็นได้เฉพาะคนยืนเหรอ
เห็นได้ด้วย
เห็น ไม่เห็นเลยเห็นหน่อยเดียว
นั่นแหละเท่ดี ไหน
อ่านแล้วอ่ะ
สีแอปใส่ยาเบื่อหนูไปวันนี้ กินจนหมดแล้ว
เอ้ยอยากเสน่ห์หรือเปล่า
ตามน้ำขุ่นเหรอ อะไร
เร้าใจ
นะคุยไป
เรื่องราวแห่งความรักระหว่างสองเรา
แหม จ้ะ
วางตั้งนานแล้ว
ได้เปล่า
ใจคุยกับคนนี้ยังไม่เหมือน
มันโทรมา
นะ
เก่า
ตุ๊กที่โทรเมื่อวานเนี้ย
วัน
ตุ๊กไหนวะ
มาแล้วเหรอโอ้โหคนเร็วเลย
ตุ๊กไหนวะไอ้กุ๊ก ฮะตุ๊กไหนวะตุ๊กที่มันโทรมาเมื่อวานนี้ไง
ใจมัน
เออ
เที่ยวมึงมาเดินตรงนั้นทำไม
ใจเธอดูแล
มาถ่ายมิวสิกอยู่เดินผ่านกล้องเนี่ย
อ้าวเหี้ย
เธอแบ่งใจให้คนอื่น สิ่งเดียวที่อยากเกินจำใจ อดทนมานานแล้ว เกินจะทนแล้ว ไม่อยากจะรักเธอต่อไป ต้องยอมให้หัวใจ
ผมเลิกกับไอ้นนท์แล้ว
ยอมให้น้ำมัน
กูเลยปอบปอบ
แล้ว เพราะฉันประคองมันไม่ไหว
อ๋อ
จากเธอ
เอ้ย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  เอ้ย
ไอ้เหี้ยมีน้องไอ้แบบของมันทะเลาะกันอยู่
ตามมาตั้งนา
ตอนแรกมันไม่รู้เป็นเบอร์กูนะ
น
มันโทรมาเมื่อวานมันก็เลยโทรมา กูว่า
ไม่อยากมีปัญหา
กูว่าเป็นตุ๊ก
ไม่อยากว่าใคร
ทำไมอะ มันแบบว่าเบอร์มันอยู่ในเครื่องแล้วมันไม่ได้เมมชื่อไว้ว่าใครอย่างเงี้ย
แต่จากจากหัวใจ ที่ต้องเสียใจ เสียใจก็พอ
หลังก็โทรกลับไป นี่ไงกูไม่ เพื่อนเมียที่ เล่นแล้วก็แจ็คพอต เกี่ยวแหละ ทั้งเมียน้องด้วย เมียลูกน้องเมียน้อง
ก็ใจเธอ เลย
ทำไมวะ
เธอแบ่งใจให้คนอื่นสิ่งเดียวที่ยากเกินกำใจ
เป็น เพื่อนเมียมึงเหรอ
อดทนมานานแล้วเธอจะทนแล้ว
กับเมียมึงน่ารัก
ไม่อยากจะรับมันต่อไป
แอบวิ่งนะ
ต้องยอมให้หัวใจ ยอมให้น้ำมันขุ่นแล้ว เพราะฉันประคองมันไม่ไหว แม้ฉันจะรักเธอ แม้ฉันจะแค่เธอ มันคงจะถึงวัน
เฮ้ย ไงแล้ว
ไม่โทษว่าใคร ไม่คิดว่าใด แต่อยากจะ
จบสิ้นไป เล่นไม่หยุด เพลงอะไรออกมาเดี๋ยวให้
เอาดาราเจอนะครับ เขาเต็มมือ กุ๊กหน้าบางช้าง
กุ๊กกุ๊กกู
โอ้โหแล้วหันหัวนี้ด้วย หันหัวหา
เฮ้ยมึงเล่นไหนสองไข่แล้วเหรอ
ถูก
โอ้โห
ขาดเหรอ
มันเล่นไหนสองขาดเหรอพี่ดูดิ
อ้าวแล้วมันเล่นได้ไงอ่ะ
ดูแค่นี้ก็รู้แล้ว
ต่อไปได้ต่อไปได้ดอ
ต่อไงกูเล่นอย่างนี้แหละ
สีมือสีมือ เฮ้ยเอาเพลงใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุด
เออ
ไอ้เปียกโนวา
วายวายวายมันยังนูนอยู่อ่ะ
เปียกโนวา
วันมัน น้อย วันนี้มัน
ฉันเหมือนคนรักกัน นั้น จากใจ
ฮะ
นี่เรา cover
นะ
นี่เรา cover ป่ะ
เอาอะไร
นี่เรา cover ป่ะ
วันไหน นี่แหละ
แล้ว
จะรีบไปทำให้
เดี๋ยวต่อทิ้งไว้เดี๋ยวก็ลองคุณจะใช้โทรศัพท์ขับนึกไม่ออกว่า
โทรศัพท์ขับเหรอ
ไม่ได้หรอกไปแล้วถูกมั้ย
โทรศัพท์ ไม่มี เอ็ม พี สามเหรอ ถ้าโทรศัพท์ขับมันก็ต้องมีหัวสำหรับโทรศัพท์
ฮะ มีเขาชื่อหมดแล้ว
เหรอ
เออถ่าย power
ไงวะ
มีรถยนต์ก็มีแล้ว
ฮะ
มีรถยนต์ก็มีแล้ว
อะไร
มีรถยนต์ก็มีแล้ว
เป็นไง
ไม่เคยเห็นหรอก
อะไรเป็นไง
ไอ้สัตว์นี่เข้าฟรีรถยนต์ไม่เคยเห็นหรอก
ของผมมันไม่เป็น power นะ
เป็นไร
มันเป็นแอมเลยเหรอ
แอมเลยต่อไปสองละ
เออสิบสองโวลต์อะ
แอมแอมอะไร
แอม
แอมรถยนต์ละ
แต่รถยนต์ก็ได้
ตัวเล็กขนาดนี้แล้วล่ะ
ตัวเล็กๆอ่ะ เออสีส้มอ่ะสีแดงสีส้มอ่ะ
ไม่มีนี่ ไม่มีตัวเร่งเสียงไม่มีอะไรเลยใช่ไหมล่ะใช้ตัวยังมีตัวเร่งเสียง
มี มีมีมี volume มีเบสแล้วก็ตัวที่เสียงแหลม
ไม่เก็บ
ต้องฝากได้สามอัน
แล้วหวัดอะไร
เสียงทุ้มแหลมแล้วก็เบสแล้วก็เสียงเนี่ยแล้ว volume อ่ะ
ตัวรูปด้วย
มันเป็น amp อ่ะ
เป็นตัวเสียบเฉยๆใช่ไหม เป็นตัวขั้วเสียบ
ตรงจุดมันจะมี
ฟ้องแทนเธอ
จะมีแดง จะมีแดงขาว
แดงขาวนั่นเสียบไป
ไม่ได้เด็ก
แดงขาวนั่น
แจ็คเด็ก
แดง
แจ็คอะ ไอ้ที่ต่อแบบมันจะมีสายออกมาสี่สายอ่ะ
เธอกำลังรักใครอย่าเก็บมันไว้เลย
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวเดี๋ยวดูดู
ก็ซื้อตัวเสียบไฟอ่ะ
มันจะมีสี่สายมันมันต่อแบบสองสายอ่ะ
ไอ้สองทาง
สองสายแล้วออกลำโพง
เท่า ไร
มึงเคยเห็นนี่ป่ะ
ท
ตัวกลางฟาง
รมานอย่า
นะ
ตัวกลางฟาง
เก็บเอาไว้เลยคำลาที่เธอต้องการ
กลางแสง
ไม่รักไม่ต้อง
เคยเห็น
การพูดมันออกมา
รถเคยเห็นรถใหญ่ใส่ป่ะ ที่อยู่นี่แบบว่าเป็น
รู้แล้ว เป็นที่ไรต้อง cross fade นี้เข้าไปก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะเต็ม
เฟดมัน
เออ
ต่ำไปวะ
ที่มันใส่เป็นกลมๆไปได้
บางเนี่ย
cross fade
อยู่ไปซื้อลูกใส่
fade มา
นาน
กลางฝาเลยตัวกลางฝา
ทำไมเก็บแบตอ่ะ อยู่นานเลย
แล้วเก็บไว้เราเวลาฟังเพลงอะเสียงมันสม่ำเสมอ เราเข้ากับ power
ยอมรับมา
ก่อนแล้วก็ออก power
ต้องให้พี่เสิร์ฟเรื่องเนี้ย
เธอจะไป
พี่เสิร์ฟแม่งเขียน
ไม่ว่ากัน
ช่วยเขียง จริงอ่ะดิ
แค่นี้ก็พอ คนนั้นคงเฝ้ารอให้เธอจงรีบไป เธอ รักกันอย่าเก็บมันไว้เลยให้เธอ ใจ ยิ่งนานเท่า ไร ทรมานอย่าเก็บเอาไว้เลยคำลาที่เธอต้องการ ไม่รักไม่ต้อง สงสารพูดมันออกมา
ไป จบไป
เพราะฉันเจอที่อยากทิ้ง
จบไม่จบ
เธอเป็น เหมือนคนที่ทิ้งเธอ รอยที่เธอฝากไว้
กูยิ้มข้าวนะ
เยี่ยม
ไว้
ไก่
ที่ตอนแรกเจอ
ได้มัน
ใจ คิดไปเพียงหนึ่งครั้ง ก็หวัง ว่าเธอจะสนใจ ฉันไว้คนเดียว เก็บไว้ในหัวใจ เธอจะรู้ไหมเธอ ฉันละเมอไปแสนไกล บอกเธอไป คิดว่าเราคู่กัน ได้อยู่ด้วยกันเพียงแค่เธอยิ้มมา ฝันก็พาไปแสนไกล บอกหัวใจ เธอคือคนที่รอ ขอ ขอพบเธออีกสักครั้ง
สมวัติ หรือว่าใคร
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ไอ้หนึ่งต้น
ใจแล้ว
กินแล้ววะ
สมดังที่ตั้งใจ
ยุงแม่งเยอะว่ะ
ฉันขอเติมความ
เฮ้ยเปิดแฟลชยุงหน่อยดิ
ที่ฝันเป็นจริงสมใจ เธอจะรู้ไหมเธอ ฉันละเมอไปแสนไกล ก็เพ้อไป
เธอไปเธอไปเธอไป
คิดว่าเราคู่กัน ได้อยู่ด้วยกันเพียงแค่เธอยิ้มมา ฝันก็พาไปแสนไกล เออ หัวใจ
เธอคือคนที่รอ นานนานนาน ถึงมันมาได้แสนไกล ก็เธอ ไป คิดว่าเราคู่กัน นานนานนานฝันก็พาไปแสนไกล คู่ ไป เธอคือคนที่รอ คอย นานนานนาน เหมือนวัน
เพลงไม่ขึ้นทีจบเองนั่น
ไม่จำเป็นไม่เหรอวะต้องขึ้นคอร์ดไหนต้องลง
ไว้นานแสนนานไม่ต้องการ ที่จะบอกให้เธอได้รู้เพราะฉันเข้าใจ ว่ามันเป็นไป ไม่ได้ จนถึงวันที่เราจากกัน ใจฉันคงทวนรู้ไหม พอรู้เธอเป็นเธอคน มากมาย และเธอคงจะรักฉัน ฉันเลยต้องเลย คำนี้ มัวละ
ไม่อยาก
เห็นใครหลายคน หลงและชมชอบเธอ คงมีวันเลิกเลยเธอ ฉัน เอายังไงหัวใจ เธอก็คงหมดหวัง ยิ้มและกัน ฉันเอง ส่งอมยิ้มให้เธอทั้งวันเดียวอีกไม้นิดเดียวจะชื่นใจ ส่งความรักให้เธอมากมายมอบให้ ทั้งหัวใจของเธอ
อ่าอ่าอ่าเอามีตังค์เสียงนะ
ตึงตึงตึง
เฮ้ยอะไรดังวะ
ยังอยู่ข้าง
คอยเธอ
มีแรงสู้ต่อไป
หากวันไหน วันที่เธอท้อใจ อาจจะมี วันที่เธอร้องไห้ ขอให้เธอรู้นะฉัน ยังอยู่ไม่ ไกล
ไกลไปจากเธอ
คงจะมี
สักวันเธอคงพบแสงสว่าง ขอให้เธอก้าวไป ด้วยใจที่เข้มแข็ง อยากบอกให้เธอรู้ ฉันจะรอจะอยู่ข้างเธอจะรอจะคอยพบเธอตลอดไป
เหมือนดาวอยู่บนฟ้า
ส่องประกายลงมา
ไม่รู้วันใดเรา
ดาวที่อยู่บนฟ้า
คงสักวันวันที่เธอรอฉันมาถึง คงจะมีสักวัน
เธอคงพบแสงสว่าง
คอยเธอ
ก้าวไป ด้วยใจที่เข้มแข็ง
อยาก
บอกให้เธอรู้ ว่าฉันจะรอจะอยู่ข้างเธอจะรอจะคอยพบเธอตลอดไป
อยากบอกให้เธอรู้
ฉันจะรอจะอยู่ข้างเธอจะรอจะคอยพบเธอตลอดไป
ตอบแล้ว